เอาน้องๆน้องๆคะเกิดเหตุการณ์ รถดั้มหาไม่ครบนะคะมันมี4คันเราเจอแค่3คันเราก็เลยต้องกลับมาหากันอีกนะคะว่าอีกคันนึงซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ เอ๊แม่ก็ลืมแล้วเนี่ยว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยไหนไปเดินหาสิคะ Nicky มา Nicky มาเลย Nicky มาเลย มาเลยมาเลย มา เราจะไปกันแล้วนะ1 2 3 ฟืด กี้มา <laughs> ไหนสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องนิกกี้มาเล่นตรงสนามเด็กเล่นข้างนอกบ้านนะคะ แล้วพอเรามาถึง ขยะเต็มเลยเดี๋ยวแม่จะให้น้องนิกกี้ใช้รถเก็บขยะก่อนนะคะน้องๆอ่ะป้านิกกี้เราไปเก็บขยะกัน เก็บใส่ในรถขยะก่อนปะ นี่มาเก็บอันนี้ นี่มาเก็บชิ้นนี้ขับรถขยะมา ขับรถขยะมาด้วยครับ ขับมาเลยนี่เก็บชิ้นนี้ เก็บชิ้นนี้ใส่รถขยะก่อนอ๋อ มาจอดไว้เปิดฝา เก็บขยะใส่ นั่นแหละเก็บใส่ไปเลยเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะ มา โอเคแล้วมาเก็บตรงนี้ต่อนี่ฝา นี่ฝาน้ำ เก็บฝาน้ำทิ้งขยะเยอะเลยมาเลยครับ ขับรถมาเลยครับ ขับมาเลยครับมาเก็บฝาด้วยครับเก็บฝาใส่รถ ใส่รถเลยครับ เสร็จแล้วต่อไปนี่ครับฝานี้อีกครับ ฝานี้ครับ นี่มาเลยครับ รถขยะมาเก็บเลยครับเก็บขยะเลยครับ เก็บใส่รถเลยครับ นี่ด้วยครับนี่ฝานี้ด้วยครับ มาเลยครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ ฝานี้อีกนะครับ เก็บใส่รถเลยครับ เสร็จแล้วเราเอาไปทิ้งถังขยะมา เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะก่อนนะครับน้องๆเราเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะน้องๆเก็บขยะเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำความสะอาดด้วยการฉีดมือก่อนนะคะมือเปื้อนสองมือเลยค่ะ สองมือเลยเอาถูๆด้วยค่ะ ถูๆด้วยนะคะสกปรกนะคะเมื่อกี้เราเก็บขยะกันไปอ๋อ โอเคถูๆถูๆค่ะโอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราพร้อมเล่นได้ เราไปเข็นรถบรรทุกดูซิมีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมนะ อยู่ตรงไหนนะมีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมป่า Nicky เดินไป Nicky เดินไปอุ้ยนั่นไงกองฟืน นั่นไงกองฟืนนี่ไงคะ นี่ กองฟืนเก็บกองฟืนขึ้นรถบรรทุกเลยค่ะ กองฟืนเก็บกองฟืนขึ้นรถบรรทุกเลย
ตัวจ้า
เอาหมดจ้ะ เอาหมดแล้ว
โมเล่
โอ้มาเดี๋ยวเราเอากองฟืนไปก่อไฟตรงนู้น เดินไปก่อไฟตรงนู้นเนาะไป เดี๋ยวเอากองฟืนไปก่อไฟตรงนู้นเนาะ ไป เอากองฟืนไปก่อไฟ
ดูไป
นี่เอามาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาออกมาเลย เดี๋ยวแม่จะทำการก่อไฟให้ตรงนี้นะ นี่เอาออกมาตรงนี้นะ วางไว้ตรงนี้นะ นี่ นี่ น้อง Nicky หนี น้อง Nicky หนีเดี๋ยวแม่จะทำการก่อไฟให้ อย่าเข้าไปใกล้นะ โอม ไฟจงมาเพียง ไฟติดแล้วตบมือให้แม่หน่อยเย้ เดี๋ยวเราไปเล่นอันอื่นกันอีกเนาะว่ามันจะมีอะไรให้น้อง Nicky เก็บอีกนะคะ รถดั้มเราพร้อมประจำการแล้วมีรถอะไรอีกคะไหนเอารถแบ็คโฮกับรถไถดินมาโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ นี่อันนี้โอ้ลูกแม่นี่อันนี้รถไถดินเอามาเดี๋ยวเราจะเอามาไถ หินกันนะคะรถแบ็คโฮอยู่ไหนรถแบ็คโฮเดี๋ยวเอารถแบ็คโฮมา ขุดหินด้วยนะคะรถแบ็คโฮเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เอารถแบ็คโฮมา รถพร้อมประจำการแล้วเดี๋ยวเราจะขนดินขึ้นรถดั้มกันนะคะน้อง Nicky โอ้เอาใส่ได้ไหมคะ ต้องเอาอันเล็กๆค่ะลูก
ได้
ต้องเอาหินอันเล็กๆมันถึงจะขึ้นรถดั้มได้นะ ใช่แล้ว นี่เดี๋ยวคันนี้นี่แม่เอาคันนี้ไถดินให้ไถหิน นี่คันนี้ไถหิน ไถหินเข้าไป ไถหินเข้าไปนี่ได้หินแล้วแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่รถดั้ม
ดูจ้า
นี่ ใส่รถดั้ม ตืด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  นี่ไถได้แล้วโอ้คันนั้นหินใหญ่จังรถดั้มคันนั้นหินใหญ่จังเลย คันนั้นหินใหญ่จังเลย อุ้ยน้องๆนู่น แม่เห็นพารามอเตอร์ ว้าวน้องเห็นไหมนู่นน่ะแม่ซูมให้ดู โหพารามอเตอร์บินอยู่สูงๆเลย ว้าว ว้าวพารามอเตอร์บินไปแล้ว บินไปแล้ว โอ้ไกลมากเลยนะน้องเห็นไหม โอ้ น้อง Nicky มองพารามอเตอร์ใหญ่เลย <laughs> Bye bye พารามอเตอร์ไปแล้ว bye bye มา เรามาเดี๋ยวเราจะเอารถดั้มไปเทหินกันนะคะ เราจะเอารถดั้มไปเทหินแม่จะเอารถดั้มไปเทหินเอาหินใส่อีก ใส่ให้เต็ม
น่ากลัว
โอ้นั่งกว่าเลยเหรอ โอ้โห อันนี้เทใส่ เทหินใส่รถดั้มให้เต็มเลย นี่แม่จะเอาแบ็คโฮขุด เอาแบ็คโฮขุดตรงนี้
แม่
โอ้
คือนี่
ขุดสิ จะได้เยอะไหม
เอา
โอ้ได้เยอะ
มา
ได้เยอะเลย ได้เยอะเลยนะคะน้องๆแม่จะเอาไปใส่ในรถดั้มให้ เทในรถดั้ม
ดาโดดา
ปื๊ดนี่แม่เทในรถดั้มให้เอา
ดาโดดา บู นิกกี้ นี่
ไหน Nicky ทำสิ Nicky เอาขูดหินสิ
จูจูจู มาไทย
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เอารถดั้มเทหินก่อนดีกว่ารถดั้มเทหินก่อน เทหินออกโอ้ อันนี้แล้วเทนี้เทอันนี้อันนี้มาถอยหลังมาเท ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาเทตรงนี้ นี่เทหินลงไป
หมดแล้ว
หมดแล้วเทหินหมดแล้ว
ดูดูชอบมาแล้วดู แค่ พาดี แก่
เราไปเล่นสไลเดอร์กันไหมคะ น้องๆเดี๋ยวแม่จะเล่นสไลเดอร์กับน้อง Nicky นะคะ ไป น้องกี้นำขึ้นไปเลย
ดังนั้น
นำขึ้นไปเลย เดินดีๆนะลูกมันพัง มันแตกมันกรอบแตกหมดละ นี่เราจะเดินขึ้นสะพาน โอ้น้อง Nicky เดินไม่ได้มันเป็นโค้งๆน้อง Nicky ก็ต้องคลานๆระวังนะลูกเดี๋ยวล้ม นี่แล้วเราก็มาลอดเข้าอุโมงค์ ลอดเข้าอุโมงค์ รอด้วยรอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะ รอดิฉันด้วยค่ะ โอ้กอดอกรอเลยเหรอคะ มา เราจะไปกันแล้วนะ1 2 3 ฟืด กี่มา
ในคือบางนี่
โอ้น้อง Nicky กำลังกินน้ำอยู่เหรอลูก โอ้น้อง Nicky ครับน้องกี้ของเล่นเราหายไปแล้วอ่ะลูกเราไปตามหาของเล่นซิว่าของเล่นเราอยู่ตรงไหนอ่ะของเล่นเราหายไปแล้วเรามัวแต่เล่นกันอยู่อ่ะ อุ้ยเจอแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวแม่ไปเอาถุงมาใส่ก่อนนะ แม่ไปเอาถุงมาใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาตามเก็บของเล่นกันดีกว่า ของเล่นเราหายไปเลยเอามาหยิบมาลูก โอ้นี่คันที่หนึ่ง ไหนอีกไหนอีก อ๋อน้องนิกกี้เห็นอยู่ตรงไหนอีกครับ ไหนครับ ไหนครับ โอ้โหตรงนี้อ่ะหยิบมาเลยลูกหยิบมาใส่ถุงมา หยิบมาใส่ถุงเห็นยัง เห็นยัง น้องนิกกี้ไม่เห็นเหรอลูก เห็นยัง <laughs> เห็นยัง เห็นยังเห็นรถแบ็คโฮยัง เห็นรถแบ็คโฮยัง อ่ะหยิบมาใส่ถุงปะ เราไปหาของเล่นก่อนนะไหนอ่ะเจออยู่ไหนอีกนะ ปะซี่มาทางนี้ซิมีเปล่า
นี่
โอ้มีไหม มีของเล่นเราไหมครับ มีไหมครับ อ้าวเนี่ยนี่ไง รถขยะเราเนี่ยใช่เปล่า มาเร็วมาเก็บรถขยะเราใส่ถุงเร็ว โอเคไปตามหาต่อ ไปตามหารถเราต่อซิรถเราอยู่ไหน เอาค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินนี่ไง นี่ไงแม่เจออยู่ตรงเสาเนี่ย รถดั้มอ่ะ โอ้เอาเก็บรถดั้มใส่ถุง โอ้เก็บรถดั้มใส่ถุง แล้วเหลือรถอะไรอีกเนี่ย เหลือรถ ไอ้นี่ไงรถบรรทุกอ่ะ อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่านะไปดูข้างบนนี้สิ เนี่ยไปดูข้างบนนี้หน่อยเร็ว ไปดูข้างบนนี้หน่อยเร็ว โอ้ขึ้นไปดูสิ มีหรือเปล่านะ โอ้ มีไหมนะ โอ้น้องนิกกี้กำลังเข้าไปดูในอุโมงค์นะคะเพื่อนๆโอ้นี่ไงรถบรรทุกมาเอามาใส่ถุงไว้เลย โอ้รถบรรทุกมาใส่ถุงไว้เลยครับ มา โอ้มาใส่ถุงเราไว้เลยนะ โอ้ แล้วเหลือรถอะไรอีกเหลือรถนี่ไงเหลือรถไถดิน โอ้รถไถดินอยู่ไหนนะ รถไถดินอยู่ไหนนะ เจอยังโอ้นี่ไงอยู่ตรงนี้ มาหยิบเร็วมาหยิบเร็ว มาหยิบเร็วว้าย โอ้หยิบรถไถดินมาใส่ถุงเลย โอเคเรียบร้อยสไลเดอร์ลงมาเลยครับสไลเดอร์ลงมาเลยครับ โอ้น้องนิกกี้เจอของเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โห เก่งมาก เก่งมาก โอ้อันนี้อีกเหรอโอ้เหลืออีกชิ้นหนึ่งโอ้เก่งมากเก่งมากแม่ยังไม่เห็นเลยอะ โอ้แม่ยังไม่เห็นเลยใส่ถุงใส่ถุงไว้ โอเค เก่งมากๆ เราเผลอเล่นกันไปแป๊บเดียวของเล่นไปซ่อนแอบเลยใช่ไหมลูก โอ้ ไม่มีแล้วหมดแล้วเราหาเจอครบหมดแล้วครับ โอ้น้องนิกกี้หิวน้ำกินน้ำใหญ่เลยเล่นเหนื่อยๆนะคะ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ป่ะเดี๋ยวเอาถุง ไปกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ เอาน้องๆน้องๆคะเกิดเหตุการณ์ รถดั้มที่ ไปซ่อนตัวอยู่เราหาไม่ครบนะคะมันมี4คันเราเจอแค่3คันเราก็เลยต้องกลับมาหากันอีกนะคะว่าอีกคันนึงซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ เอ๊แม่ก็ลืมแล้วเนี่ยว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยไหนไปเดินหาสิคะ เดินหาสิคะเดินหารถดั้มสิคะ
ไม่จมไม่จม
โอ้อยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
อยู่ไหนไหนขึ้นไปดูข้างบนนี้สิแม่ว่ามีหรือเปล่า ขึ้นไปดูสิครับ โอ้ไปขึ้นไปลูก แม่ก็ลืมว่าแม่ซ่อนไว้ไหนอะให้น้องนิกกี้หานี่เจอไหมครับ ตรงนั้นไม่มี
ไม่มี
ข้างบนไม่มีเอาเดินขึ้นไปอีกสิครับ เดินขึ้นไปดูสิครับ มีไหมครับ
ไม่มีนะ
โอ้แม่เห็นแล้วนั่นไง น้องนิกกี้เห็นยัง น้องนิกกี้เห็นยัง นู่นอยู่ตรงนู่น คันสีน้ำเงินนั่นน่ะ เนี่ย <laughs> โอ้โห ซ่อนไว้ตรงนี้ลืม <laughs> ไปลูกปะมากลับออกมา โอ้ยซ่อนจนลืมเลยรถดั้ม ลงดีๆนะครับ ไป กลับบ้านได้ดีนะแม่เช็คของเล่นก่อนกลับไม่งั้นนะหายเลยนะเนี่ยคันเนี้ย <laughs> ไปลูกไปเดินลงดีๆ
คันจิโน คันจิโน
นี่นะคะน้องๆถ้าเกิดน้องๆเอาของเล่นไปเล่นที่ไหนก่อนกลับบ้านน่ะอย่าลืมเช็คของเล่นดีๆนะคะไม่งั้นของเล่นหายนะคะ ไปเราก็ไปกลับบ้านกันได้ของเล่นเราครบแล้วไป
NickyNan Channel